เตรียมตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยอะค่ะ แล้วก็กว่าจะได้พักก็ประมาณ
เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองก็ต้องออกละกลับอีกทีก็ประมาณสี่ทุ่มจะเป็นวงจรของเราอย่างเงี้ยเออเรามีสมองมีมือของเราทำเราก็ทำให้เต็มที่ไปเลยตอนที่เรามีแรงนะ อะไรนะมีผัวแล้วเหรอ ทุนที่เราเก็บหอมรอมริบก็หมดเราก็ต้องเอารถที่เราขับทุกวันเนี่ยไปเข้า แล้วก็ทำแฟนร้องไห้เลย ผมก็พยายามทำให้เหมือนใครไปเลยกระดูกอ่อนพวกนี้เพราะมันไม่มีใครทำขายกาดนัดในเชียงใหม่นะ
กระดูกใบพายแล้วก็มีเอ็นแก้วหมู เอ็นแก้วหมูนี่หาหายากมาก
มาปุ๊บโอ้โหลูกค้าตอบรับดีมาก
แซ่บของเรานี่คือจัดจ้านไงพี่ เผ็ดเปรี้ยวด้วย
นะ เผ็ดไหมพ่อ ใช่ลูกค้าบางคนก็คือบอกว่าแซ่บไม่ใส่พริกกันบางคนก็ว่าเอาแซ่บๆแต่ไม่เปรี้ยวก็มีนะบางคนเอาเผ็ดกลางเปรี้ยวสองช้อนอ่า ส่วนมากจะเป็นคนจีนนะเขาจะกินจืดเนาะเขาบอกว่าใส่แต่ผักพอ
วันอาทิตย์หนูก็จะหยุด หยุดเข้าโบสถ์ค่ะ เป็นคนคริสเตียนค่ะ
ก็ให้เวลากับครอบครัววันหนึ่งนะครับเนาะ